สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในพลังงาน random นั่นเองนะ วันนี้เป็นพลังงานหัวข้อที่ว่า พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคำอธิษฐานจิตของคุณส่งถึง ใครที่ผ่านเข้ามาเจอนะคะ หรือบังเอิญเข้ามาเจอครั้งแรกก็ได้นะ เข้ามารับชมรับฟังในพลังงานนี้ ไม่มีเหตุบังเอิญแน่นอนนะคะ คุณถูกนำพาถูกเรียกมาให้รับข้อความพลังงานบางอย่างเป็น message guideline นำทางค่ะรวมไปถึงแนวโน้มสิ่งดีที่จะเกิดขึ้นเป็นพลังบวกให้กับชีวิตของคุณเนาะ เรามาดูพลังงานนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ ขอล้างพลังงานค่ะ นะ รวมไปถึงขอพลังงานนะคะ จากบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านนะคะ ให้มาช่วยส่ง message กับเพื่อนๆของเราเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากดูพลังงานนะคะของเพื่อนเรากันเลยนะ ดูว่าตอนนี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ที่ไพ่จะบอกนะคะ เป็นการเช็คพลังงานเบื้องต้นให้กับพวกเราด้วยค่ะ ว้าว ใบแรกออกเป็น Special Card นะ เป็นธาตุไฟนะคะ แสดงว่าคนที่มารับชมพลังงานนี้คุณอาจจะอยู่ในธาตุไฟซะส่วนใหญ่นะ อืม มีพลังงานแห่งไฟนะคะ เป็นนกฟีนิกซ์ด้วยในภาพ มายรู้สึกว่าเพื่อนของเราเนี่ย คุณเป็นคนที่ เอ่อ มีไฟในตัวเองมากๆนะคะ เหมือนกับมีพลังใจอะเกิดขึ้นได้เสมอเลยนะคะ จากจิตวิญญาณของคุณนี้ คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง เข้มแข็งจากภายในจริงๆนะ อืม แล้วมายรู้สึกว่า เอ่อ เพื่อนของเรานะคะ คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายแน่นอนนะ ณ ตอนนี้ในการใช้ชีวิต ในการที่คุณจะนำพาตัวคุณเนี่ยไปสู่จุดไหนหรือภาพอะไรนะคะ ที่อยู่ในหัวของคุณณเวลานี้ที่เป็นเกี่ยวกับระยะยาวชีวิตของคุณนะคะนะ แน่นอนว่าจะต้องเกี่ยวข้องแน่ๆกับคำอธิษฐานจิตที่คุณส่งไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ ที่คุณอาจจะเคยขอพรไว้ ตั้งคำอธิษฐานจิตไว้นะคะ ว้าว The High Priestess ขึ้นมาค่ะ พลังงานนี้นะคะ สื่อถึงเลยว่าเพื่อนของเราเนี่ย ณ ตอนนี้แล้วนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถสื่อตรงได้นะคะ กับพลังงานเบื้องบน พลังงานที่อยู่นอกเหนือการมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ตากายหยาบของมนุษย์น่ะนะคะ อืม นั่นก็คือการที่คุณสามารถสื่อผ่านลึกลงไปเข้าใน ในระดับจิตวิญญาณได้นะคะ เอ่อ กับพลังงาน source พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณศรัทธานับถือ หรือเรียกได้ว่าเป็นจิตตัวตนที่สูงกว่าของคุณอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ อืม น้องมายรู้สึกว่าตอนนี้หลายคนนะคะ คุณน่าจะทำอะไรที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ทำอะไรที่มีความเป็นส่วนตัวในที่นี้เนี่ย คือหมายถึงว่าคุณมีสติปัญญาญาณที่ลึกมากขึ้นแล้วอะค่ะ กับการจัดการกับการทำสิ่งต่างในชีวิตนะคะ มาพร้อมกับทั้งการมีแบบแผนการวางแผนนะคะ แล้วก็หลักความเข้าใจที่ลึกซึ้งนั่นเองเนาะ อืม แปด เหรียญใช่ค่ะ นะ แสดงว่า เออ พลังงาน random นี้นะคะ พูดถึงเรื่องของเราจะต้องเป็นคนที่รู้แล้วนะว่าภารกิจของคุณคืออะไรนะคะ แล้วคุณก็กำลังตระเตรียมนะคะ กำลังเตรียมพร้อมแล้วก็ทำสิ่งต่างให้ไปสู่การบรรลุผลนั้น บรรลุภารกิจของคุณนะคะ คุณน่ะค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมั่นศรัทธามากๆเลยนะคะว่า เอ่อ การดำเนินการสิ่งต่างๆนะคะ ที่จะเป็นไปสอดคล้องกับการบรรลุเส้นทางภารกิจนี้ของคุณเนี่ย แน่นอนคุณไม่ได้ทำทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของคุณเองนะ อืม แปด เหรียญเปรียบเสมือนกับคุณทำไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ แต่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องไว้วางใจนะคะ ให้พลังงานเบื้องบนเนี่ยมาช่วยนะคะ จัดการหรือทำให้มันลงล็อกลงตัวหรือมาในจังหวะเวลาที่ถูกต้องสอดคล้องกันเช่นกันให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะว่า เออ พลังงาน random ในวันนี้น่ะ หลายคนก็ต้องบอกว่าคุณน่ะรู้นะคะ ลึกๆคือเซนส์คุณค่อนข้างที่จะลึกแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกลึกถึงนะคะ จังหวะชีวิตคุณณตอนนี้นะ ที่มันจะสัมพันธ์ยังไงกับสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตข้างหน้า หลายคนต้องอาจจะเรียกได้ว่ามีญาณนิมิตระดับหนึ่ง เช่นอาจจะเริ่มเห็นไกด์ไลน์ผ่านทางความฝันหรือสัญลักษณ์ก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นอะไรที่อธิบายได้ยากนะคะ เอ่อ ในการแบบรับรู้สึกถึงพลังงานที่ลึกตรงนี้นะ จากการที่คุณได้รับสื่อผ่านทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงนั่นเองเนาะ ว้าว ไพ่ The World ค่ะ อืม นะ แล้วมารู้สึกว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยเป็นคนที่เปิดกว้างมากเลยนะ คือคุณน่ะไร้ซึ่งการตัดสินนะคะ มีความตัดสินน้อยลงแหละ อืม จากในที่ผ่านมาที่คุณนะคะ อาจจะยังเต็มไปด้วยแห่งการตัดสินนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องคนสถานการณ์ต่างๆนะ แต่ตอนนี้คุณเริ่มที่จะมองแบบเป็นปัจเจกได้ มีความละเอียดลึกเชิงซ้อนมากขึ้นนะคะ ในการมองเห็นเหตุปัจจัยที่มาที่ไปสถานการณ์ต่างๆ หรือผู้คนที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ หรือบางทีอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเกี่ยวข้องกับคุณด้วยก็ได้ เช่นคุณอาจจะมองผ่าน เอ่อ รูปแบบณจังหวะชีวิตช่วงนี้ของคนคนนั้นเนี่ย เอ่อ เขาเป็นอะไร แล้วก็เป็นเหตุผลมาจากสิ่งใดในอดีตที่ส่งผลให้เขาเป็นแบบนี้ในปัจจุบันนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่คุณรับรู้ได้ลึกแล้วอะค่ะ มากขึ้นเนาะ แล้วก็ มันเลยทำให้คุณเนี่ย ไร้ซึ่งการตัดสินที่น้อยลงไปแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ของเราเนี่ย เป็นผู้รู้ในการที่รู้จังหวะ สิ่งใดที่คุณควรเผยออกมาพูดออกมาในสิ่งที่คุณรับรู้ลึกตรงนี้ ในขณะที่บางจังหวะช่วงเวลา ยังไม่ถึงเวลาหรืออาจจะไม่จำเป็นที่คุณจะต้องสื่อผ่านอะไรออกไป มันเหมือนกับเป็นประมาณว่า ถ้าไม่ควรข้ามเขตแดนนั้น ไม่ควรข้ามเส้นอะไรตรงนั้น ก็คือคุณจะไม่ก้าวก่ายเข้าไป ข้ามไป แต่คุณรับรู้ได้ นี่คือสิ่งที่เป็นเพื่อนของเรานะคะ แล้วก็ The World เนี่ยยังพูดถึงคุณสมบัติตัวตนเพื่อนนะ คุณเป็นคนที่รักสงบ ตอนเนี้ยคุณกลายเป็นคนที่ เอ่อ มีความสงบในตัวเองสูงมาก มีความ peaceful นะคะ สื่อสารกับใคร พูดอะไรกับใครเนี่ย จะเต็มไปด้วยวาจาแห่งความ นุ่มนวล หรือเมตตา มีจิตที่เมตตาสูงยิ่งขึ้นในเวลานี้แล้ว นะคะ ที่ต่อมานะคะ คือไพ่ Seven of Wands นะ เจ็ดไม้ค่ะ เจ็ดไม้เนี่ยพูดถึงนะว่าเพื่อนของเราเติบโตผ่านอะไรมาในชีวิตเยอะมากเลยนะคะ ที่ส่งผลทำให้คุณเนี่ย มีความก้าวหน้าเติบโตทางจิตวิญญาณมากนะคะ การผ่านอะไรในชีวิตมาเยอะเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงแค่ในเรื่องของประสบการณ์ที่เจอหรือวัยที่โตขึ้นนะคะ แต่มันหมายถึงว่าค่าประสบการณ์ที่คุณมีผ่านมาในชีวิตเนี่ย มันได้สร้างจุดเปลี่ยนแปลงนะคะ ในพลังงานบางอย่างหรือการตื่นรู้ของคุณนะ มันไม่ใช่เป็นแค่ประสบการณ์ผ่านมาแล้วก็ผ่านเลยไป แต่การเติบโตทางสติปัญญาของคุณยังอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ย ยังวนลูปกับสิ่งเดิม อันนั้นไม่ได้เรียกว่าการผ่านมานะคะ แต่คุณนี่แหละสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านมาเติบโตนั่นเองนะคะ จากค่าประสบการณ์ต่างในชีวิตของคุณเนาะ อืม เพื่อนของเรานะคะ คุณอาจจะเกิดธาตุไฟส่วนใหญ่นะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็มีธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรนะคะ สามารถเป็นลัคนาราศีอื่นๆได้หมดเช่นกันเนาะ อืม โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูพลังงานหัวข้อกันแล้วค่ะ ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะให้พรคุณนะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ที่มาจากคำอธิษฐานจิตของคุณที่ส่งถึงท่าน นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ว้าว Special Card ออกมานะคะ อีกหนึ่งใบนะ โอเค ใบนี้ก็เปรียบเสมือนกับพรเลยนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการมามอบให้กับเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนของเราได้รับรู้นะ จากคำอธิษฐานจิตของคุณที่ส่งถึงในที่ผ่านมาเนี่ย ท่าน ได้การันตีนะคะ แล้วก็รับรู้สึกถึงแล้วนะ กับคำอธิษฐานจิตของคุณนะคะ ที่ท่านกำลังจะช่วยบันดาลเข้ามานะ โดยมันอาจจะต้องเกิดจากการที่เคลียร์อะไรบางอย่าง ในชีวิตของคุณก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานที่ไม่สัมพันธ์กับในชีวิตของคุณมา หรืออุปสรรคปัญหาใดๆ ก็จะถูกขจัดปัดเป่านะคะ ตรงนี้นะ อะไรก่อนหน้าที่รู้สึกว่ามันยังดูติดขัด ก็จะราบรื่นขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะ ว้าว โอ้โฮ แปดไม้ออกมาเลยอะ คำอธิษฐานจิตของคุณที่ส่งถึงท่านนะคะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเกิดการไปข้างหน้า เกิดการก้าวหน้านะคะ และแน่นอนว่ามันรู้สึกสัมพันธ์กับภารกิจของคุณน่ะ สิ่งคุณมุ่งหวังปรารถนาเช่นกันที่อยากจะให้มีการขยับไปข้างหน้า ก้าวหน้านะคะ บอกเลยว่าคุณจะต้องรู้สึกประทับใจแล้วก็ประหลาดแปลกใจมากๆนะ เพราะว่าสิ่งที่จะเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นบางเรื่องบางสิ่ง มันได้ผลเร็ว เหลือเกินความคาดหมายของคุณเลยนะ แปดไม้นี้นะคะ แล้วก็ดูจากขึ้นตรงอ่ะเป็นในด้านของความสำเร็จความก้าวหน้านะคะ ที่ตอนแรกเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้คาดถึงอะว่าจะเข้ามาเร็วกว่าในระยะเวลาที่คุณมองไว้ หรืออาจจะต้องใช้เวลานานไปมากกว่านี้ที่ตอนแรกคุณมองไว้ แต่ปรากฏว่าพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะทำให้สิ่งนี้เข้ามาเร็วเกินกว่าที่คุณจะคาดหวังหรือคาดการไว้ได้นะคะ อืม ว้าว Nine of Cups ค่ะ เก้าถ้วยนะ โอ้โฮ ความสุขค่ะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คำอธิษฐานจิตของคุณที่ส่งถึงท่านนะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับมันคือความสุข อืม บอกเลย แล้วแน่นอนว่า อะไรที่เป็นสถานการณ์ เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้ส่งผลถึงความสุขด้วยเช่นกันให้กับชีวิตของเพื่อนกำลังจะถูกจัดเรียงร้อยเรียงมาสู่ชีวิตของคุณนะคะ แล้วมายก็มองว่าแน่นอนว่าพลังงานของคุณน่ะสอดคล้องแต่เดิมมาอยู่แล้วด้วยนะ เออ ทุกอย่างก็คือมันเริ่มสัมพันธ์กัน เป็นอะไรที่มาเชื่อมโยงดึงดูดเข้าหากันนั่นเองนะคะ มันเริ่มจากการที่คุณน่ะเรียนรู้นะคะ เติบโตมามากพอกับค่าประสบการณ์ในชีวิตของคุณ แล้วคุณได้ปรับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนพลังงานมา ได้ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณมานะคะ แล้วก็รู้ในเรื่องของการเป็นพลังงานสอดคล้องในสิ่งที่คุณจะเป็นในวันข้างหน้านะ นั่นคือการที่คุณสามารถเป็นหนึ่งเดียวกับความสุข ความสงบสุขนะคะ เอ่อ จากจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ จากการทำสิ่งต่างของคุณเนี่ย ด้วยการมีสติปัญญาญาณที่เฉียบคมมากขึ้นนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเข้ามา สิ่งที่จะเกิดขึ้นเข้ามานะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นเหตุการณ์สถานการณ์หรือผู้คนเนี่ยที่สอดคล้องเป็นไปตามพลังงานความสุขของคุณ นับตรงนี้ไปนะคะ อ่ะมาดูกันต่อ ว้าว Queen of Pentacles ค่ะ โอ้โห นะ หลายคนเป็นในเรื่องของการเงินค่ะ เด่นชัดมากๆนะ แสดงว่าพลังงานนี้นะคะ หลายท่านน่าจะต้องเคยไปตั้งอธิษฐานจิตขอพรไว้นะคะ อาจจะแบบไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรืออาจจะตั้งจิตอธิษฐานก็ได้ผ่านจิตของคุณ อำนาจจิตของคุณเนี่ยในด้านการเงิน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่คุณกำลังจะได้รับเข้ามา คุณจะถูกช่วยเหลือ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทางการเงินที่ดีขึ้นมากๆนะคะ หลายคนแน่นอนสัมพันธ์กันกับภารกิจสิ่งที่คุณทำอ่ะ จะนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์นะคะ นำมาซึ่งการปลดล็อกชีวิตในด้านการเงินที่ดีขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งเป็นการที่มีอิทธิพลได้รับการช่วยเหลือจากใครเข้ามาตรงนี้ ที่เข้ามาช่วยเหลือทางการเงินของคุณให้ดีขึ้นนะคะ ต่อมานะ ว้าว ไพ่ Justice ค่ะ ความยุติธรรมอะ ความแฟร์จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ สำหรับใครที่มาเจอ random นี้ ท่านเห็นคุณมาอย่างยาวนานแน่ๆนะคะ พลังงานนี้นะ เห็นคุณก้าวข้ามผ่านสิ่งต่างมานะคะ ด้วยความมีคุณธรรม ด้วยการเติบโตทางจิตวิญญาณปัญญาญาณของคุณนะคะ เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ท่านทดสอบคุณด้วย ในบางช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่ผ่านมาของคุณ แล้วทำให้ท่านได้รับรู้ว่า คุณเป็นผู้ที่คู่ควรสมควรและที่จะได้รับพร เอ่อ ได้รับสิ่งที่คุณอธิษฐานจิตไว้เนี่ย ให้เกิดขึ้นนะคะ แน่นอนว่าทุกอย่างมันคือกฎแห่งสัจธรรม กฎแห่งความยุติธรรมเสมอนะคะ ใน ในด้านของโลกแห่งพลังงาน อืม นะคะ แล้วมันก็คือเหตุแห่งความจริงทั้งหมดทั้งมวล ที่มีอยู่จริงนะคะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ สอดคล้องกับสิ่งที่คุณใช้เวลามาช่วงชีวิตหนึ่งเลย ในการแบบก้าวข้ามพิสูจน์ หรือดึงพลังงานเดิมแท้ของคุณขึ้นมาได้ สอดคล้องกับสิ่งดีงาม สิ่งที่เป็นคุณค่าต่างๆ ที่คู่ควรกับคุณเข้ามานะคะ ท่านก็กำลังจะเตรียมมอบจัดสรรให้กับเพื่อนๆนะ แล้วก็หลายคนบอกเลย คุณรู้อยู่แล้ว เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณ คุณเลือกไว้ คุณทำ sign contract ไว้นะคะ กับ ท่านกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ อืม เมื่อจังหวะเวลานี้มาถึง เมื่อคุณมาถึงในช่วงจังหวะที่ คุณได้ปลดล็อกบางอย่างในจิตเดิมแท้ของคุณได้ นะคะ อา ทีนี้จะมาดูอีกแถวหนึ่งเป็นบทสรุปนะคะ นะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ที่มาจากคำอธิษฐานจิตของคุณส่งถึงท่านเนาะ ท่านจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมนะคะ กับพรนี้ที่ท่านจะมอบให้กับเพื่อนๆนะคะ ว้าว ไพ่ Magician ขึ้นมานะคะ อันนี้เด่นเลยอะ เป็นในด้านความสามารถพรสวรรค์นะ ที่เป็นผลปัจจัยร่วมแน่ๆนะ ดลบันดาลให้คุณเนี่ย ลุล่วงภารกิจของคุณ นำพาให้คุณเนี่ยไปสู่ความสำเร็จ การบรรลุภารกิจได้อย่างแน่นอนนะคะ อืม อุ๊ย ขนลุกเลยอะ เพราะว่า Magician เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นในเรื่องของไอเดีย เป็นในเรื่องของ เอ่อ การทำอะไรต่างๆอะ ที่คุณถูกนำทางนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะ เออ คุณน่าจะได้รับ เอ่อ การ guideline ลงมาผ่านทางความคิดปิ๊งแวบ ไอเดียปิ๊งแวบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ หรือแม้กระทั่งเป็นแรงบันดาลใจที่เข้ามาใหม่ๆ ทุกอย่างตรงเนี้ยถูกส่งมาในการช่วยเหลือผลักดันเพื่อนๆนะ ให้ยิ่งเข้าใกล้กับการบรรลุภารกิจของคุณที่ท่านช่วยหนุนนำคุณอยู่นะคะ อืม อ่ะ มาดูกันต่อ แล้วก็มีไพ่ The Hermit ค่ะ โอ้โฮ อันเนี้ยมายรู้สึกว่าชีวิตของคุณจะมีความราบเรียบ ราบรื่น สงบสุขยิ่งขึ้นแน่ๆนะคะ ในเส้นทางต่อจากนี้ชีวิตของคุณนะ มันเหมือนกับว่าพรที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้กับคุณนะคะ คือการที่ท่านเนี่ยจะส่งเสริมช่วยคุณนะคะ อืม ในปัจจัยแวดล้อมต่างๆในชีวิตของคุณก่อนนะ ให้อยู่ในระดับความมั่นคงทางโลกระดับหนึ่ง เพราะว่ามันจะสอดคล้องอะค่ะ กับการที่ของเราเนี่ยไปในเส้นทางนี้ที่ควบคู่กันไปทั้ง เอ่อ ทางโลกแห่งจิตวิญญาณ การตื่นรู้ และทางโลกที่เป็นอยู่ในโลก ทรี ดี นี้นะคะ อืม เนาะ ซึ่ง เอ่อ ปัจจัยอะในความเพียบพร้อมระดับหนึ่งของทางโลก ทรี ดี อะ ก็คือเรียกได้ว่ามันเป็นผลปัจจัยที่สำคัญเช่นกัน เป็นฟันเฟืองที่สำคัญเช่นกัน ที่จะผลักดันให้คุณน่ะมีโอกาสเติบโตยิ่งขึ้น การพัฒนาในเรื่องของเชิงทางจิตวิญญาณโลกแห่งพลังงาน ในการแบบให้คุณได้เรียนรู้ มีประสบการณ์ยิ่งขึ้นนะคะ จากการที่คุณมีอิสรภาพทางชีวิตเวลาความมั่นคง แล้วก็จะนำพาให้คุณสามารถไปเผยแพร่หรือทำสิ่งดีในรูปแบบอื่นๆได้อีก ในการช่วยคนปลดล็อกพลังงานของพวกเขานะคะ เมื่อคุณคอนเน็กกับใครได้ตรงนี้นั่นเองเนาะ ว้าว อันนี้เป็นไพ่ ห้าเหรียญนะคะ แล้วบอกเลยนะว่า พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้นะคะ ถ้าในที่ผ่านมาแน่นอนว่าเพื่อนของเราเนี่ย จากค่าประสบการณ์ในชีวิตของคุณที่ผ่านมาเนาะ ก็ต้องย่อมที่จะเจอเหตุการณ์อะไรไปบ้างที่ไม่ดีเนาะคะ อืม ในการแบบถูก force ถูกสะท้อนเช่นกันนะ แต่ว่าสำหรับใครในที่นี้นะคะ บางพลังงานที่เขาเคย attack ใส่คุณในด้านที่เป็นเชิงลบด้านที่ไม่ดี และเขาอะยังไม่ได้สำนึกหรือเขายังไม่ได้ตื่นขึ้นอยู่ดี ยังคงวนลูปไปกับสิ่งนี้พลังงานนี้นะคะ บอกเลยว่าพลังงานแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะกำลังจะสะท้อนบางอย่างนะ ในการทำให้คนที่อยู่ในพลังงานเนี้ยตื่นขึ้น แต่การที่ เอ่อ พลังงานของคนเหล่านี้ที่จะถูกทำให้ตื่นขึ้นเปลี่ยนแปลงจริงๆนั้นเนี่ย แน่นอนย่อมต้องเกิดจากที่เขาได้บทเรียนค่ะ เรียกได้ว่าจะต้องเผชิญหน้าหรือรับกับผลกามาที่เขาเคยมีกับคุณก่อน แล้วในทางเดียวกันมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยเกิดการจิตสำนึกรู้ขึ้นนะคะ ในที่สุดนั่นเองเนาะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกกับคุณนะคะ Nine of Pentacles ค่ะ อืม นะ โดยเฉพาะหลายคนแน่นอนจะต้องเคยถูกเหมือนเชิงเอารัดเอาเปรียบ ถูกทำอะไรที่ไม่แฟร์ไปในอดีตชีวิตเกี่ยวข้องกับด้านเงิน เช่นคุณเธอเคยถูกโกง เคยถูกหักหลังนะคะ หรือช่วงชิงผลประโยชน์อะไรไป สิ่งที่ขึ้นมา เก้า เหรียญนะคะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังจะเรียกได้ว่าเรียกคืนกลับมาค่ะ มาในรูปแบบใหม่ มาในวิธีการใหม่หรือผลลัพธ์ใหม่ให้กับคุณเองนะ สิ่งที่คุณเคยสูญเสียไปในอดีต สินทรัพย์เงินทองใดๆ กำลังจะเกิดขึ้นมาใหม่ เกิดเป็นความเจริญรุ่งเรืองให้กับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนตรงนี้นะคะ ว้าว แล้วก็มี Queen of Swords ค่ะ นะ ราชินีถือดาบด้วย อืม เพราะฉะนั้นบทสรุปแล้วนะคะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ คำอธิษฐานจิตของคุณที่ส่งถึงท่าน ท่านกำลังจะช่วยผลักดันชีวิตของคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง New Path Path ใหม่นะคะ แล้วก็เพื่อนของเราเนี่ยบอกเลยนะว่าคุณน่ะจะมีคนรู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้นนะคะ อันเนี้ยคนรู้จักกว้างขวางยิ่งขึ้นเนี่ย เป็นได้ทางแง่ของการมีชื่อเสียงมากขึ้นได้ หรืออาจจะหมายถึงการที่ความสำเร็จของคุณเนี่ย มัน มันเป็นที่ยอมรับ หรือถูกเปิดเผยให้เป็นที่รับรู้ทั้งหมดทั้งมวลในที่สุดนะคะ แล้วก็นำซึ่งให้คุณจะกลายเป็นผู้ที่มีญาณบารมีมากนะ สามารถที่จะเป็นผู้นำ เอ่อ นำชี้ทาง ส่องแสงนำทางอะให้กับคนอื่นได้อย่างอีกมากมายนะ พลังงานนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูปิดท้ายด้วยไพ่ญาณโลกนะคะ จะบอกอะไรบ้างนะ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ถึงคุณนะคะ คำอธิษฐานจิตของคุณที่ส่งถึงท่านแล้วนะ ท่านจะนำทางตอบรับว่าอย่างไรเพิ่มเติมนะคะ โอ้ ไพ่พ่อแก่ขึ้นมาเลยนะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า เป็นไพ่ เป็นไพ่ของบารมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ เป็นไพ่แห่งตัวแทนเลยนะ ตรงนี้ออกมา รู้สึกว่าพลังงานนี้ต้องการมายืนหยัดยืนยันกับเพื่อนๆนะคะ ว่าช่วงจังหวะเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญและที่คุณจะต้องเดินหน้าเต็มที่กับท่านนะคะ อืม นะ เชื่อมั่นในศักยภาพนะคะ เชื่อมั่นในยันบารมีที่คุณเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับท่านนะคะ เจริญก้าวหน้าเห็นไหม คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่แน่ๆพลังงานนี้นะคะ คุณกำลังก้าวไปสู่ชีวิตของความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจริงๆนะคะ หลักแห่งความมั่นคงยั่งยืนจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆใหม่ๆด้วยที่รอคุณอยู่เช่นกันในวันข้างหน้ามากมายที่คุณจะได้มีประสบการณ์ที่คุณจะได้ทำนะคะ บรรยากาศไม่ดีค่ะ นี่เลยนะ บางคนก่อนหน้าแน่นอนจะต้องไปเคยตกอยู่ในสภาวะสถานการณ์ที่ดูไม่ค่อยเป็นใจ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดี หรือกลุ่มคนที่ไม่ ไม่ดีเท่าไหร่ต่อพลังงานคุณทุกอย่างถูกเคลียร์ คุณจะเริ่มเห็นเลยนะว่ามีบางคนไม่สามารถเข้าใกล้คุณได้เหมือนเดิมในเชิงแบบถูกผลักออกจากทางสถานการณ์บางอย่าง นั่นคือการถูกกัน ถูกเคลียร์นะ กับสิ่งเดิมมา แพทเทิร์น เก่าเดิมมาของคุณ เพราะว่าพอคุณได้มีการเลื่อนระดับพลังงานชีวิตใหม่ พลังงานจิตวิญญาณภายในโลกภายในของคุณจริงๆเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่าบุคคลรอบตัวบางคนที่เขาไม่ได้มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานขึ้นมาเหมือนกันกับคุณเนี่ย มันก็คือเป็นอะไรที่ถูกผลักออกโดยกฎของพลังงานธรรมชาตินะคะ อืม เอามาดูกันต่อนะ โอ้ เดินหน้าต่อชัดเจนเลยนะคะ ท่านก็อยากจะมาบอกเลยนะพลังงานนี้สำหรับใครนะคะที่คุณ อยากจะได้รับคำตอบนะว่าคุณมาถูกทางแล้วใช่หรือไม่ใช่นะคะ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องหันหลังกลับไปอีกแล้วนะ พลังงานนี้บอกเลยนะคะ แล้วช่วงเวลาเร่งด่วนเห็นไหมขึ้นมานะ เรียกได้ว่ามันเป็นจังหวะนาทีทองเหมือนกันนะชีวิตของคุณว่า เอ่อ คุณน่ะจะใช้เวลาคุณภาพตรงนี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะอำนวยพรน่ะให้เกิดขึ้นแล้วกับคุณเนี่ย จะเป็นไปได้มากขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับช่วงจังหวะเวลานี้ของคุณนะในการมีโฟกัส ในการเชื่อมั่นศรัทธานะ แล้วก็พุ่งมุ่งไปนะในการที่คุณจะบรรลุภารกิจเส้นทางของคุณนี้นะคะ แล้วสิ่งดีๆในด้านอื่นจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณเองที่ท่านจะมอบให้ ไม่ว่าจะเป็นความอุดมสมบูรณ์นะคะ อ่า หรือแม้กระทั่งคนรอบตัวที่ดีขึ้น คู่ครองความรักนะคะ สิ่งที่สัมพันธ์กันกับพลังงานใหม่ของคุณนี้จะเข้ามานะคะ ก็เป็นพลังงานนี้ให้กับพวกเราทุกท่านนะ ขอบคุณค่ะ